เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวต้องใช้อะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบจ้า วันนี้นะคะ ยิ้มจะมาเปิดเผยข้อมูลการเตรียมร้านให้กับพี่ๆที่กำลังอยากจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ มาดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ก่อนที่ทุกคนนะคะจะไปเตรียมซื้อของเพื่อลดการซื้อซ้ำซ้อนนะทุกคน ขั้นตอนแรกของยิ้มเลยนะคะ ก่อนที่ยิ้มจะไปซื้ออุปกรณ์เข้าร้านก็คือการนั่ง list รายการว่าเราจะต้องซื้ออะไรยังไงบ้างนะคะ เพื่อจะได้คุมงบประมาณการใช้จ่ายในการซื้ออุปกรณ์เข้าร้าน จะได้ไม่ซื้อซ้ำซ้อนแล้วซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้นะ มันจะได้ประหยัดงบนะทุกคน อย่างแรกที่ทุกคนต้องซื้อเลยการเตรียมร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราต้องมีเลยคือเคาน์เตอร์ ลวกก๋วยเตี๋ยวนั่นเองทุกคน จะมีหลากหลายแบบมากๆเลยนะคะ อยู่ที่งบของพี่ๆทุกคนนะคะ อย่างต่อมาคือโถซอสต่างๆ ที่เราจะมาใส่ ไม่ว่าจะเป็นซอสก๋วยเตี๋ยว ผักต่างๆ กระเทียมเจียวน้ำมันกระเทียมพวกนี้นะคะ เราลองมานั่ง list ดูว่าร้านเราถ้าไม่ใช่ร้านเย็นตาโฟแบบยิ้ม เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวบางบางรายการที่ไม่เหมือนกันนะ ทุกคนมานั่ง list ดูว่าเราจะต้องใช้โถใส่อุปกรณ์ หรือเครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะ แล้วต้องใช้กี่ใบนะ ก็จดไว้นะทุกคน อย่างต่อมาคือหม้อก๋วยเตี๋ยวค่ะ หม้อก๋วยเตี๋ยวก็มีหลากหลายมากๆ มีทั้งช่องโล่ง มีทั้งช่องแบ่งอย่างนี้นะคะ ลวกนิดหน่อยแล้วก็เป็นน้ำซุป อยู่ที่พี่ๆเลือกใช้เลยว่าจะใช้แบบไหนนะคะ ต่อมาจานชามต่างๆ ที่จะใช้กับร้านเรา เนี่ยชามยิ้มจะใช้ตั้งแต่เบอร์ เจ็ดจุดห้า นิ้วถึง แปด นิ้วแล้วก็ เก้า นิ้วอยู่ที่พี่ๆเลือกเลยว่าจะเหมาะกับร้านเราด้วยเบอร์ไหนนะคะ มีเมลามีนอย่างดีแล้วก็ราคามันจะมีหลากหลายมากๆ ลองไปเลือกดูนะว่าอย่างชามยิ้มเนี่ยจะใช้หนึ่งสาขาเนี่ยยิ้มจะใช้เริ่มต้นที่ แปดถึงเก้า โหลนะคะ แต่ถ้าบางร้านที่ขายสั้นๆ แล้วก็มีเวลาล้างอาจจะเริ่มต้นที่ห้า ห้าโหลขึ้นไปนะ แล้วก็จานต่างๆ ถ้ามีเมนูข้าวก็ต้องมีจาน อันนี้จะเป็นจานรวมลวกนะคะ ใส่ของทานเล่น ก็จะเลือกแบบมีหลุมแบบนี้นะคะ จะได้ประหยัดการล้างนะ แล้วก็อีถ้วยเล็กๆ น้ำจิ้มชอบจะหายมากเลยยิ้มเลยเลือกแบบนี้นะทุกคน นี่อันนี้จานรวมลวกใส่ของทานเล่นต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะ ยิ้มจะพาไปดูอุปกรณ์เครื่องครัวที่ทุกคนต้องมาดูนะคะ ว่าเราจะต้องเตรียมอะไรในการเปิดร้าน แล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือตะกร้อลวกต่างๆนะคะ ถ้าบางคนอาจจะใช้แบบสัก สองถึงสาม อันนะคะ ในการใช้ในร้านของเรานะ แล้วก็กระบวยซอส ทำไมต้องมีกระบวยซอส ถ้าทุกคนอยากได้สูตรมาตรฐาน แล้วก็การปรุงที่ได้รสชาติมาตรฐานต้องมีกระบวยที่มันเป็นมาตรฐานนะ เพื่อให้คุมรสชาติของเราได้นะคะ ทุกคนดูคลิปนี้อย่าลืมจดไว้นะ ว่าเราจะต้องใช้อะไรบ้างนะ จดไว้เลยค่ะ เพื่อให้เรานะ เชื่อไหมทุกคนยิ้มไปเลือกซื้อเนี่ย ถ้าไม่มีแบบรายการ ยิ้มนึกไม่ออกเลยนะ มันมีหลายอย่างมากในหัวสมองเรานะ เออ นี่อันนี้คือตะกร้อลวกลูกชิ้นนะคะ ถ้าใครแบบว่าเออ อยากได้ไซส์ไหนแบบไหนมันมีหลายแบบมากๆ ยิ้มเอาตัวอย่างของร้านยิ้มมาให้พี่ๆดูนะ เนี่ยตะกร้อยิ้มจะใช้สาขาหนึ่งไม่ต่ำกว่าสี่ เพราะว่าเย็นตาโฟเนี่ยมันต้องทับ ตัวเครื่องฟูก็คือสองอันทับลงไปแล้วก็มาลวกเส้นต่างหากยิ้มจึงจำเป็นต้องมีตะกร้อที่เยอะนะคะแล้วก็ถังน้ำต่างๆที่คีบลูกชิ้นนะคะเนี่ยขวดน้ำซอสต่างๆแก้วตวงนมอะไรพวกนี้นะคะยิ้มจะต้อง list รายการทุกอย่างแล้วไปซื้อเนี่ยต้องครบเลยเราจะได้ไม่เสียเวลาวิ่งไปวิ่งมานึกออกแล้วจดจดจดไว้นะคะแล้วก็เก็บข้อมูลไว้เผื่ออนาคตมีการขยายสาขานะทุกคน แล้วก็กระบวยน้ำซุปนะคะถ้วยชามน้ำซุปนะ หม้อยิ้มเนี่ยสังเกตดูยิ้มจะใช้หม้อแบบ แบบสองช่องสองหลุมแบบนี้ เพราะว่าจะควบคุมรสชาติของน้ำซุปอันนี้จะเป็นกระมังใส่เครื่องปรุงใส่ถั่วงอกใส่ผักบุ้งทำไมยิ้มใช้เป็นถังมันได้เยอะค่ะทุกคนจะใช้เป็นกระมังก็ได้เป็นถังสแตนเลสแบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้ไม่ fix แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือตู้ก๋วยเตี๋ยวนะทุกคนตู้ก๋วยเตี๋ยวคือบ่งบอกความมาตรฐานหน้าร้านของเรานะคะถ้าเราอยากให้ดูดีนิดนึงเราก็ใช้ตัวตู้ที่ดูมาตรฐานนิดนึงอันนี้จะเป็นถังน้ำส่วนใหญ่ยิ้มจะใช้เป็นสแตนเลสนะเพราะว่ามันจะปลอดภัยต่อลูกค้าที่มาทานที่ร้านเราแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยยาวนะคะทุกคน นี่กระบวยแล้วก็ช้อนต่างๆนะคะที่ยิ้มใช้ในร้านยิ้มนะ ก่อนที่ยิ้มจะไปซื้อนี่ยิ้ม list หมดนะแล้วไปซื้อมานี่ครบหมดนะคะทุกคนแล้วก็อุปกรณ์การเตรียมพวกชะล้างต่างๆกระมงกระมังล้างจงล้างจานเอาให้ครบนะทุกคน เออตะกงตะกร้าที่เราจะเอามาไว้เตรียมของนะคะ นี่อันนี้โถซอสต่างๆของยิ้มนะทำไมยิ้มถึงเลือกใช้สแตนเลสเวลามันโดนความร้อนแล้วมันจะไม่มีการแบบเขาเรียกว่ามันมันทนความร้อนได้ดีนะคะยิ้มก็แล้วก็อายุการใช้งานการดูแลรักษาง่าย ยิ้มซื้อครั้งเดียวได้ยาวเลยนะคะ ได้ยาวเลยตลอดการขายเลยนะคะ ทุกคนอย่าลืมพวกโต๊ะเก้าอี้นะคะในการในการเปิดร้านนะโต๊ะเก้าอี้แล้วก็ถังน้ำแข็งต่างๆนะคะถ้าใครที่มีเมนูข้าวก็ต้องมีเตาผัดมีกระทะมีอุปกรณ์การผัดข้าวนะคะ นี่ตู้ก๋วยเตี๋ยวของร้านยิ้มนะอันนี้จะไม่ได้โชว์นะครัวยิ้มจะอยู่ด้านในนะคะแล้วก็เสาเสียบบิลเนาะ ชามนี่ก็จะมีหลายแบบนะพี่ๆลองไปเลือกดูนะคะแต่ยิ้มจะแนะนำให้ใช้เมลามีนอย่างดีนิดนึงเพราะว่าเราใส่อาหารให้ลูกค้าทานจะไม่อยากให้ใช้พลาสติกที่มันมันไม่สามารถเอ่อรับความร้อนได้นะคะเพราะว่าถ้าเราขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย น้ำซุปเราจะร้อนจัดมากเราต้องเลือกวัสดุที่ดีหน่อยให้กับลูกค้านะคะเราจะสร้างความมาตรฐานให้กับร้านเราด้วยนะคะ เนี่ยแล้วก็โถใส่ถุงต่างๆยางต่างๆถุงที่จะเตรียมไว้ใช้ในร้าน อ่านี่อีกอีกหนึ่งสาขายิ้มก็ใช้สแตนเลสทั้งหมดนะเวลายิ้มยิ้มทำร้านนะคะไม่ว่าจะเป็นที่คีบหม้อ นี่คือตัวอย่างเคาน์เตอร์ที่ใช้ปูนก่อนะทุกคน บางคนอยากจะประหยัดงบนะ แล้วมีช่าง renovate ก็ใช้ปูนแบบนี้ได้ อันนี้ไม่ต้องซื้อแบบเป็นเคาน์เตอร์สแตนเลสก็ได้นะ นี่คือการก่อปูนแล้วแปะด้วยกระเบื้องนะ ก็ทนเหมือนกันทุกคน อันนี้สี่ห้าปีแล้วก็มีแบบ กระเบื้องหลุดบ้างเพราะว่ามันร้อนจัดนะ มันร้อนจัด นี่ชามแต่ละสาขาของยิ้มนะคะ ก็ใช้แบบหนาเลยแล้วก็คงความ คงทน แล้วก็สามารถรับอุณหภูมิร้อนได้ดีนะคะ นี่คือหน้าตาก๋วยเตี๋ยวของร้านยิ้ม แล้วก็ ให้เวลาเราใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วดูสมราคาด้วยทุกคน นี่หน้าตาก๋วยเตี๋ยวของยิ้มนะคะ แล้วก็ถาดเสิร์ฟนะ ถาดเสิร์ฟสำหรับน้องๆ สำหรับใครที่แบบทำเมนูข้าวด้วยนะคะ อย่าลืมหม้อหุงข้าว ตะแกรงถี่กระบวยต่างๆ นะ อันนี้เป็นฮูดดูดดูดควันนะ ของยิ้มจะใช้เป็นฮูดเลย แล้วก็กระทะตะหลิวกระบวยทุกอย่างที่เกี่ยวกับการผัดข้าวนะ นี่แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญเลยคือป้ายหน้าร้านค่ะ สามารถออกแบบป้ายให้โดดเด่นนะคะ อันนี้คือชุดพวงพริก อุปกรณ์บาร์น้ำ กล่องต่างๆที่ใส่ช้อน ถุงต่างๆ อันนี้จะเป็นเหยือกใส่น้ำสมุนไพรนะ ของยิ้มจะต้มไว้แล้วก็ให้น้องใส่เหยือกแบบนี้แล้วก็แช่ตู้ไว้นะ โต๊ะเก้าอี้นะคะ ในการเตรียมร้านของเรานะคะ ขวดซอสต่างๆนะ อุปกรณ์ต่างๆ นี่ยิ้มเบื้องต้นนะ ให้ทุกคน จดนะคะ ก่อนที่จะไปซื้อนะ เพื่อลดต้นทุนในการซื้อซ้ำซ้อนแล้วก็ซื้อแล้วใช้งานไม่ได้ หรือซื้อเยอะจนเกินความจำเป็นนะคะ ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดใจกดคอมเมนต์ แล้วบันทึกไว้เป็นรายการโปรดด้วยนะ